สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูจะมาอธิบายแบบฝึกหัดของน้องปฐมวัย ชั้นอนุบาลปีที่ 2 นะคะใบงานคณิตศาสตร์นั่นเองเด็กๆเปิดหน้าแรกนะคะ ดูนะคะ หน้าแรก เด็กๆสามารถเปรียบเทียบจำนวนมากกว่าหรือน้อยกว่าได้หรือไม่เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ อย่างข้อแรกระหว่างลูกโป่งกับแปรงสีฟันเด็กๆดูสิคะว่าภาพสองภาพนี้อันไหนจำนวนไหนน้อยกว่ากัน ลูกโป่งมีกี่ลูกคะ1ลูกค่ะ แปรงสีฟันมีเท่าไหร่คะนักเรียนนับค่ะ 1 2 3 4 ลูกโป่งกับแปรงสีฟันจำนวนไหนน้อยกว่ากันเด็กๆคิดสิคะ ลูกโป่งใช่ไหมลูกโป่งน้อยกว่าให้เด็กๆวงกลมรอบล้อมภาพลูกโป่งนั่นเองนะคะ ดูนะคะสังเกตนะคะโอเคในเมื่อเด็กๆวงกลมเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณครูให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามส่วนข้อ 2 เด็กๆก็ทำเหมือนกันข้อ 3 ก็ทำเหมือนกันนะคะจำนวนที่น้อยกว่านั่นเองนะคะ อันนี้สำหรับจำนวนน้อยกว่านะคะดูหน้าต่อไปค่ะ เปรียบเทียบจำนวนมากกว่านักเรียนดูนะคะอนุบาล 2 นับเลขได้แล้วเนาะนักเรียนดูนะคะ5 กับ 2 นักเรียนคิดว่าจำนวนไหนมากกว่ากัน ติ๊กตอกติ๊กตอกรู้หรือเปล่าเอ่ยเลขอะไรคะเลข 5 นั่นเองจำนวนมากกว่า นักเรียนก็วงกลมนะคะรอบเลข 5 ค่ะข้อ 2 ข้อ 3 ก็ทำเหมือนกันนะคะโอเคค่ะอันนี้คุณครูอธิบาย2ใบงานเนาะยังไงฝากผู้ปกครองนะคะช่วย ดูแลเด็กๆด้วยนะคะแล้วก็น้องทำไม่ได้ก็ยังไงก็ฝากให้ผู้ปกครองช่วยแนะนำน้องด้วยนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ